สวัสดีครับผมบอลจากพัทธิลาไอทีนะครับ วันนี้มาติดตั้งตัวกล้อง VUEROID D ยี่สิบ Q สอง Plus นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ปรับปรุงฟังก์ชันจากตัวเดิมขึ้นมานะครับ คันนี้เป็นรถไฟฟ้าใช้ปลั๊ก โอ บี ดี ทู แบบไฟฟ้าตัวนี้ โดยที่เจ้ารถไฟฟ้าคันนี้นะครับ มันคือเจ้า KIA EV5 นั่นเองนะครับ KIA EV5 เนี่ยครับเขาออกแบบมาเพื่อจับตลาดกลุ่มคนจะใช้รถไฟฟ้าที่เป็น SUV โดยนำบอดี้นำเส้นสายต่างๆเนี่ยมาจาก อี วี เก้า เลยนะครับ ตัวนี้เป็น อี วี ไฟว์ นะครับ ในราคาที่เราสามารถจับต้องได้ด้วย เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เราจะใช้คู่กับตัวกล้องเกาหลีด้วยนะครับ กล้องเกาหลีแบรนด์น้องใหม่นะครับ ฟังก์ชันอัดแน่นแบบคุ้มๆ ตัวนี้มีชื่อว่า VUEROID หรือใครจะเรียกว่า VUEROID ก็ตามนะครับ เป็นกล้องสัญชาติเกาหลีนะครับ ใช้ supercapacitor ทนความร้อนเหมาะสำหรับประเทศไทยอย่างยิ่งเลย และที่สำคัญอัดฟังก์ชันมาแบบเน้นๆ Sensor Sony ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง พร้อมกับระบบจอดรถมาพร้อมกันในกล่องด้วย คันนี้พิเศษกว่าคือเขาเลือกติดตั้งแบบใช้ปลั๊กแบบ โอ บี ดี ทู นะครับ เมื่อใช้ปลั๊กตัวนี้แล้วเราไม่จำเป็นต้องไปต่อกับฟิวส์ใดๆทั้งสิ้น สายทุกอย่างของกล้องก็จะเก็บเอาไว้นะครับ ตัวนี้ทำงานในโหมดจอดรถด้วย กล้องแบรนด์เกาหลี โหมดจอดรถแม่นมากนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องให้ความละเอียดแบบ สอง เค ทั้งกล้องหน้าและ สอง เค กล้องหลัง แถมยังเป็น Sensor Sony ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังอีกด้วย มาดูกันว่าเจ้า VUEROID ตัวนี้ติดตั้งบน KIA EV5 วันนี้ผมจะติดตั้งยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลย เมื่อเราเตรียมปลั๊ก โอ บี ดี เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสียบปลั๊ก โอ บี ดี เข้าไป สตาร์ทรถ แล้วกล้องก็จะพร้อมทำงานทันทีนะครับ ตัวนี้เราทำการ format memory ก่อน และเช็คระบบ Wi-Fi ของกล้องก่อน เพื่อที่จะตั้งหน้ากล้องนะครับ เห็นไหม มีไฟแจ้งเตือนหรือที่เรียกว่าไฟ Security แอล อี ดี Light นะครับ ตัวนี้อ่า ปุ่มของ VUEROID นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม ปุ่ม มีไฟแสดงผล สาม สีนะครับ ใช้งานง่าย รองรับ Memory ความจุสูงๆได้สบายๆนะครับ ตัวกล้องติดตั้งแบบซ่อนไม่เกะกะสายตาเวลาติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับ ขณะนี้ผมกำลังทำความสะอาดกระจกด้านหน้าอยู่บริเวณที่เราจะติดตั้งกล้อง แล้วก็จะมาเทสระบบ Wi-Fi ลองเชื่อมต่อกล้องก่อน ก่อนติดตั้งจริงนะครับ ในการติดตั้งทุกครั้งเราก็จะใช้ตัวแผ่นใสหรือแผ่นไฟฟ้าสถิตนี่แหละ ติดที่กระจกก่อนแล้วค่อยแกะ สาม เอ็ม ของกล้องติดตามลงไปนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ฟิล์มกันแสงของลูกค้าเนี่ยเป็นรอยนะครับ แล้วก็การติดตั้งนั้นก็จะเทียบตำแหน่งดูก่อน เวลาที่ลูกค้าบอกติดตั้งเอาตามที่ช่างเคยติดตั้งมาเลย ดังนั้นเราก็จะดูเลยว่ามุมต่างๆที่เราจะติดตั้งนั้น มันเหมาะสมและได้ภาพดีหรือยังนะครับ พร้อมกับถามความต้องการของลูกค้าด้วยว่าตำแหน่งที่มาร์กไว้ตรงนี้โอเคไหมหรือหรือลูกค้าต้องการตำแหน่งอื่น ก็มาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราทำการติดตั้งกล้องกันก่อนเจ้า อี วี ไฟว์ คันนี้นะครับ เลือกใช้กล้อง VUEROID อย่างที่ผมบอก คันนี้ลูกค้าติดตั้งกล้อง ลูกค้าเลือกที่จะติดตั้งกล้องฝั่งซ้ายนะครับ เมื่อเราดูจากด้านนอกแล้วกล้องจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ คนขับจะมองไม่เห็นกล้อง เพราะว่าเจ้าตัวกระจกมองหลังเนี่ยมันจะบังตำแหน่งของกล้องนะครับ ดังนั้นเราไม่ต้องกลัวเลยว่าเจ้ากล้องเนี่ยจะไปบังทัศนวิสัยของเราทำให้ทัศนวิสัยของคนขับเนี่ยขับรถได้ยากกล้องจะรบกวนนะครับ อันนี้ก็วางใจได้เลย เมื่อกำหนดตำแหน่งกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วติด ติดแผ่นใสนะครับ พอติดแผ่นใสเสร็จเรียบร้อยติดกล้อง เราก็ทำการเก็บสายไว้ทางฝั่งนู้น เพราะว่าปลั๊ก โอ บี ดี เสียบอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเก็บสายให้มันเรียบร้อยก่อน รถแต่ละคันข้อจำกัดในการเก็บสายมันก็จะแตกต่างกันไป ตามวิธีติดด้วย ตอนนี้เราอยู่ในช่วงของการ เก็บ สายด้านหน้าแล้วแหละ เพราะว่ามันยังไปไม่ถึงตรงนู้น เดี๋ยวพอสายกล้องเสร็จเรียบร้อยก็จะไปเก็บฝั่งนู้นแทน เกียร์ อี วี ไฟว์ นะครับ มันก็ ค่อนข้างแน่น ต้องทำอย่างระมัดระวัง ตอนนี้เรามาไล่เก็บสายด้านขวานะครับ เมื่อเราเก็บสายครบทุกอย่างแล้ว ก็จะเช็คสถานะของกล้องนะครับ ตอนนี้สถานะของกล้องทำงานแล้วนะครับ สังเกตเห็นมีไฟติดทั้งสามสีเลย ไฟตัวสีเขียวขวาสุดนั่นแสดงว่ากล้องปล่อย Wi-Fi ให้เราเชื่อมต่อมือถืออยู่นะครับ ตอนนี้เราออนระบบกล้องเพื่อเทสระบบการทำงานของกล้องขณะที่เราติดตั้งไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อดูว่าการทำงานของต้องการทำงานของกล้องนั้นปกติดีหรือเปล่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไล่เก็บสายไปยังด้านหลัง แล้วก็เก็บสายด้านล่างตรงปลั๊ก โอ บี ดี ทู ที่เสียบอยู่ ตอนนี้เก็บ สายขึ้นด้านบน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนเดี๋ยวเราจะทำการเก็บสายที่เหลือไปทางด้านหลัง แล้วก็เดินกล้องหลังนะครับ คันนี้เป็น กล้อง VUEROID นะครับ รุ่น ดี ยี่สิบ คิว สอง Plus เป็นกล้องไม่มีหน้าจอกล้องเกาหลี Kia EV ไฟว์ คันนี้เขาเลือกติดตั้งผ่านตัว ติดตั้งผ่านตัวปลั๊ก โอ บี ดี ทู นะครับ วิธีการ format memory ของกล้อง VUEROID แบบที่เราไม่ต้องถอด memory ออกมานะครับ ก็กดสองปุ่ม สีฟ้ากับสีเขียวนะครับ กดคู่กันแช่ไว้ กล้องจะทำการ อ่า กล้องจะทำการ format memory แล้วก็ reboot ให้นะครับ ถือว่าตอนนี้เสร็จสิ้นแล้วสำหรับ การ format memory ของกล้อง ก็ทุกๆ สอง สองถึงสาม เดือน format สักครั้งหนึ่ง memory มันจะได้ทำงานได้ดีขึ้น นะครับ โอเค ทำงานต่อ วิธีการใช้งานตัว กล้อง VUEROID D ยี่สิบ Q สอง Plus นะครับ ขั้นแรกเลยต้องเปิด Wi-Fi ก่อน Wi-Fi คือปุ่มที่ตรงกับสีเขียวนะครับ พอสีเขียวติดกล้องจะปล่อย Wi-Fi ออกมา เราเอามือถือ Connect Wi-Fi ด้วยปุ่มสีฟ้านี้นะครับ กดปุ๊บเลือกกล้องให้ถูก ตัวนี้ VUEROID นะครับ ใช้รหัส Password คือหนึ่งถึงแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ เป็นรหัส default พอเข้าเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้หน้านี้ นะครับ ได้หน้านี้ มันก็จะมีฟังก์ชันให้เราเลือกคือ Live View คือดูภาพสดตอนนี้เลย File List อันนี้คือดูย้อนหลังนะครับ แล้วก็ History คือตำแหน่งของเส้นทางต่างๆที่เราขับขี่ แล้วก็ Setting คือการตั้งค่า ในที่นี้เดี๋ยวจะเข้าดู Live View ก่อน ดู Live View ก่อนนะครับ Live View พอเรากด Live View ก็จะแสดงภาพจากกล้องหน้านะครับ ถ้าเราอยากได้กล้องหลัง เราก็ไปเลือกตรงนี้ให้เป็น Channel สอง กดโอเค นะครับ มันก็จะสลับไป Channel สอง แต่กล้องสองผมยังวางในตะกร้าอยู่นะ อ่า เดี๋ยวเรากลับมาดูกล้องหน้าก่อน นะครับ โอเค Data ทั้งหมดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เล็กๆนี่ เดี๋ยวไปขยายดูเอา นะครับ โอเค ต่อมานะครับ เป็นเรื่องของ Setting เดี๋ยวเราเข้าไปดู Setting back กลับก่อน เข้าไปดู Setting Setting กล้องก็จะมีเสียง เราก็จะตั้งค่าต่างๆ ได้ความละเอียด ตั้งค่าโวลต์ ตั้งค่าบันทึกกี่ชั่วโมง ตอนจอดนะครับ แล้วก็ ตั้งค่า Sensitive ต่างๆ ได้ ว่าเราต้องการ Sensitive แรงแค่ไหน ตั้งได้นะครับ ไปจนถึงด้านล่างเลย ที่เป็นเรื่องของเวลา นี่นะครับ ไฟแจ้งเตือน Security แอล อี ดี เราอยากให้มันมีไฟหรือไม่มีไฟเราก็สั่งได้นะครับ Wi-Fi จะให้ขึ้น auto ไหม ขึ้น auto แล้วก็กด auto นะครับ password password เปลี่ยนได้หมด แต่ขอบอกอย่างหนึ่งคือถ้าเปลี่ยน password แล้วเราจะแก้ให้ไม่ได้ มันต้อง reset กล้องก่อน นะครับ อ่ะ อันนี้เป็นระบบของ Setting ของกล้อง VUEROID D ยี่สิบ Q สอง Plus นะครับ Back กลับ ทีนี้ เรามีเหตุแล้วเราอยากจะดูย้อนหลัง นะครับทำยังไง เราก็เชื่อมกล้องตามปกติ เราไม่เข้า Live View เข้ามาที่ File List พอ File List มันก็จะบอกด้านบนเลยว่า มีมี Driving Event Parking Manual ทุกอย่างแยกเป็นหมวดหมู่ทั้งหมดนะครับ ถ้ามีการกระแทกจะอยู่ตรงอีเวนต์ อะไรที่มีการกระแทกการเขย่าสั่นสะเทือนจะอยู่ตรงอีเวนต์ทั้งหมด ระบบจอดรถนี่บันทึกตอนจอด จับความเคลื่อนไหว อะไรเคลื่อนไหวกล้องจับ แต่ตอนนี้กล้องบางทีผมยังทำงานอยู่นะครับ manual กับ phone เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เราจะใช้อยู่สามตัวแรก โหมดขับขี่ โหมดที่มีการกระแทก แล้วก็โหมดจอดรถ ดูตอน drive บ้าง ตอน drive นี่คือผมติดเครื่องเรียบร้อยแล้วนี่ กล้องหน้าทำงาน เดี๋ยวดูภาพ เราอยากดูภาพใหญ่ก็ดูได้ ต้องการไฟล์นี้เราก็ดาวน์โหลด เราจะเปลี่ยนกล้องก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ นี่ทุกอย่าง ต้องการไฟล์นี้กดดาวน์โหลดเลยตึ๊บ ทุกอย่างจะวิ่งกลับจากกล้องเข้ามาอยู่ในโทรศัพท์เรา อันนี้ผมทำให้ดูนะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว back ออก back ออก มาถึงหน้านี้ เรากดออกได้เลย เท่านี้เองจบแล้วสำหรับการใช้งานแบบง่ายๆนะครับ ขั้นแรก เปิดแอป เปิดแอปนะครับ เปิดแอปหาแอปกล้อง แอปกล้องตัวนี้ VUEROID กดปึ๊บ เข้ามากด Connect Wi-Fi เลือก Wi-Fi ที่ถูกต้อง เสร็จแล้วเจอหน้านี้เราก็สามารถใช้งานได้เลย จะดูสดดูย้อนหลังหรือจะดู อ่า จี พี เอส ที่เราที่เราใช้ มันสรุปไปให้หมดนะครับ แต่ว่าพวกนี้ไม่จำเป็นเขาก็มีประกอบมาให้ ตอนนี้เป็นการเก็บสายกล้องหลังนะครับ กล้องหลังสายเราก็จะเก็บขึ้นด้านบนนะครับ อยู่ใต้แนว แอร์แบ็ก ยาวไปจนถึงกล้องหลังแล้วเดี๋ยว กล้องหลังจะติดที่ด้านในห้องโดยสารนะครับ ที่ฝาหลังสำหรับรถ SUV นะครับ คันนี้ Kia EV ไฟว์ นะครับ ก็เป็นประมาณหนึ่งเป็นรถ SUV ระดับกลางนะครับ ถ้าตัวใหญ่จะเป็น อี วี เก้า อี วี ไนน์ ตอนนี้เก็บสายกล้องหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวปลั๊กก็ซ่อนไว้นะครับ ยังไงก็ไม่เห็น นะเหลือแต่กล้องหลัง ขั้นตอนนี้จะเป็นการเดินสายกล้องหลังแล้วนะครับ ในการเดินสายกล้องหลังนะครับ สายก็จะเดินมาจากกล้องหน้า คนที่ถามว่ากล้องหลังเนี่ยเอาไฟมาจากไหนนะครับ กล้องหลังของกล้องติดรถยนต์หน้าหลังทุกตัวนะครับ จะใช้สายโยงมาจาก ตัวกล้องหน้าทั้งนั้น โดยหลักๆนะครับ กล้องหน้าเนี่ยจะมีสายอยู่สองเส้น เส้นหนึ่งเป็น power อีกเส้นหนึ่งเป็นสายโยงมาที่กล้องหลัง ขั้นตอนนี้เราเดินสายกล้องหลังนะครับ โดยใช้การ ร้อยผ่านตัวท่อยาง ไม่พลาดไม่หนีบนะครับ Kia EV ไฟว์ นะครับ ก็สามารถติดกล้องติดรถยนต์ได้หลายรูปแบบ แล้วแต่ว่าเราสะดวกจะติดแบบไหน คือตัวของลูกค้าเองเป็นหลักนะครับว่าเอออยากจะติดแบบผ่านปลั๊ก โอ บี ดี ทู หรืออยากจะติดแบบใช้ฟิลแท็บ หรืออยากจะติดแบบเสียบช่องจุดบุหรี่ด้านหน้าก็ทำได้ ส่วนลูกค้าที่ สงสัยว่ากล้อง VUEROID เนี่ย มันเป็นกล้อง กล้องอะไรนะครับ มันก็เป็นกล้อง แบรนด์เกาหลีอีกแบรนด์หนึ่ง ซึ่งถ้ามันเป็นกล้องแบรนด์เกาหลีเนี่ย มันเป็นกล้องที่มีคุณภาพค่อนข้างสูงละ นะครับ เป็นกล้องที่มาจากเกาหลีใต้โดยตรงนะครับ แล้วก็ ดีตรงที่ว่า เป็นกล้องที่บันทึกตอนจอดได้แม่นยำนะครับ ในราคาที่มันจับต้องได้ ส่วน รุ่น ดี ยี่สิบ คิว สอง Plus เนี่ย ตัวเนี้ยนะ ที่มันที่มันดีแล้วทุกคนไม่ค่อยรู้คือกล้องหน้าก็ใช้เซ็นเซอร์ Sony กล้องหลังก็ใช้เซ็นเซอร์ Sony เหมือนกัน แถมเป็นความละเอียดแบบ สอง เค ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังด้วย นะครับ ข้อนี้สำคัญ ติดกล้องทั้งทีเอากล้องหน้า สี่ เค แต่กล้องหลังเป็น Full เอช ดี สู้ตัวนี้ไม่ได้ ส่วนใครที่บอกว่า ตัว VUEROID นะครับ ตัว VUEROID เนี่ย แบรนด์ VUEROID เนี่ย ตัว ดี ยี่สิบ คิว สอง พันเนี่ยราคามันสูงเกิน อยากได้ตัวที่ราคาที่ถูกกว่านี้นะครับ ก็มีตัวถูกตัวตัวเริ่มต้นของ VUEROID เป็น VUEROID Zero นะครับ ความละเอียดมันก็จะลงมาอยู่ที่ Full เอช ดี กล้องหน้าเซ็นเซอร์ Sony นะ แต่กล้องหลังอะเซ็นเซอร์ธรรมดา แต่ว่าถือว่าเราจ่ายเงินในจุดที่มันคุ้มมากได้ระบบจอดรถมาไม่ต้องไปเพิ่มตังค์เลย ในการเดินสายทางด้านกล้องหลังนะครับ เมื่อเราเดินร้อยใต้ผ้าหลังคาไปแล้ว เราจะเดินผ่านท่อยางตรงฝาหลังอีกทีหนึ่งสำคัญนะครับ รถที่เป็นรถแบบ SUV ฝาหลังเปิด ถ้าเราสามารถเดินร้อยท่อยาง ท่อยางสายไฟของตัวรถเนี่ยร้อยได้ให้ร้อยผ่านท่อยางทั้งหมดนะครับ เพื่อป้องกันสายกล้องหลังขาดหรือหลุดออกจากตัวกล้อง ทีนี้ขั้นตอนการเก็บสายทุกคนก็จะเก็บสายตามสไตล์ของตัวเอง ในที่นี้คันนี้ Kia EV ไฟว์ ผมใส่เป็นท่ออ่อนหรือเฟล็กนะครับ เพื่อให้มันปกป้องสายเวลาที่เราปิดกลับหลังไปแล้ว กลับหลังก็จะไม่ทับตรงสายด้วยนะครับ เวลาเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว สังเกตตัวท่อยางให้ดีว่าปิดสนิทไหมนะครับ ถ้าปิดสนิทน้ำจะไม่เข้า แต่ถ้าเราแบบเราช่วยหรือเราลืมเนี่ย มันจะทำให้จุดเนี้ยน้ำเข้ารถลูกค้าเวลาที่รถโดนฝน กล้องหลังของตัว VUEROID นะครับ มันเดินสายผ่านท่อยาง ผ่านท่อยางตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปด้านใน มาที่ตัวกล้อง กล้องจะเป็นทรงลิ่มแบบนี้ นะครับ ติดอยู่ตรงด้านหลังก็สามารถปรับมุมมองได้ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับตัว Kia EV ไฟว์ นะครับ อย่าลืมนะครับ คนไม่อยากใช้ ปลั๊ก โอ บี ดี ทู ก็ใช้ฟิวแท็บได้ แต่ถ้าให้เลือกได้เลือกใช้ปลั๊ก โอ บี ดี ทู ดีกว่า เพราะว่ามันง่ายต่อการซ่อมบำรุง แค่เสียบปลั๊กแล้วก็ถอดออก ศูนย์ก็ไม่วอลแวร์กับเราด้วย อย่าลืมนะครับ ดูคลิปนี้จบเรียบร้อยแล้ว ถ้าอยากติดกล้องติดรถยนต์ด้วยงานของร้านเรา ก็ติดต่อกันมาได้นะครับ หรือจะมาติดตั้งหน้าร้าน ผมขึ้นที่อยู่ไว้ให้แล้วตรงนี้นะครับสำหรับคันนี้ Kia EV ไฟว์ ติดกล้อง VUEROID รุ่น D ยี่สิบ คิว สอง Plus นะครับ มีไฟ แอล อี ดี เตือนแบบนี้ด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ